ปลุกจิตเราให้ตื่นขึ้นมาก็เอามาดู ร่างกายรู้สึกว่ามันนั่งอยู่ยังไงมันอยู่ยังไง พอมันมาดูร่างกายแล้วมันตื่นขึ้นมาใหม่อีกพอมันตื่นขึ้นมาแล้ว มันก็เห็นที่นี่เห็นว่าเรานั่งอยู่ยังไง พออยู่กับนั่งหรือว่าดูอยู่กับร่างกายนานเข้าจิตมันก็เข้มแข็งขึ้นมามีกำลังขึ้นมามันก็เหมือนกับมันหดตัวเข้ามาอยู่กับใจตัวเองเข้ามาอยู่กับจิตตัวเองอีกมาอยู่กับจิตตัวเองทีนี้มันก็มั่นคงตั้งมั่นขึ้นมา ตั้งมั่นนี่มันจะรู้สึกว่ามันเบ่งบานมันสว่างไสวขึ้นมามันเหมือนกับมันมาเหมือนคนละคนที่มันตอนแรกไปอยู่วุ่นวุ่นคนเยอะๆเราก็ไปวุ่นกับเขาเขาทำอะไรเราวุ่นวายไปกับเขา แต่ทีนี้เราเริ่มถอยออกมา ถอยมายืนอยู่เฉยๆมองดูที่นี่ มองดูเหมือนกับจิตเราตั้งมั่นเนี่ยเป็นจิตที่ถอยออกมาอยู่กับจิต ถอยออกมาอยู่กับตัวเองแล้วก็มองดูเขากำลังวุ่นก็วุ่นไปเราไม่ไปวุ่นกับเขาแล้วที่นี่ จิตตั้งมั่นจะเป็นจิตที่มันไม่ออกไปวุ่นวายกับเรื่องข้างนอก มันถอยกลับคืนมาอยู่กับตัวเองตามลำพังเป็นอิสระและก็มองดู ข้างนอกเขากำลังทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขา หรือเปรียบเทียบกับไปเล่นกีฬานักกีฬา เขาเล่นกีฬาไป อย่างนักฟุตบอลอย่างเงี้ย ถ้าถอยออกมาไม่ไปร่วมเล่นก็เหมือนกับโค้ชยืนมองดูอยู่ เพราะงี้ใครเล่นยังไงรู้หมดเลยที่นี่คนนั้นเล่นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แผนนั้นแผนนี้ วางแผนละทีนี้โค้ชก็วางแผนละ เหมือนกับจิตของเราถ้ามันตั้งมั่นแล้วเหมือนกับมันถอยกลับคืนมา กลับคืนมาแล้วมาอยู่กับจิตมาอยู่กับจิตแล้วก็จิตก็เป็นกลางๆอยู่ได้ แต่นี้พอจิตมันกำลังมันอ่อนลงทีนี้ อ่อนลงทีนี้มันมีเวทนาเกิดขึ้นร่างกายนั่งนาน เราอยู่ในอิริยาบถเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันก็จะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นมาเช่นแน่นบ้าง หรือว่า เครียดบ้างหรือว่าเจ็บปวดบ้าง เราก็ดูก่อนดู ถอยเหมือนกับถอยออกมาดูเป็นผู้ดูเราพยายามที่จะเป็นผู้ดูก่อนเป็นผู้ดู ดูอยู่เฉยๆดูเฉยๆไปสักระยะหนึ่งพอจิตเราเริ่มมีกำลังขึ้นมามันก็จะถอยกลับมาใหม่อีก ถอยกลับมาอยู่กับจิตถอยกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกคือคล้ายๆกับว่าเหมือนเราไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เห็นเขากำลังทำอะไรอยู่เราก็สนใจจิตเนี่ยมันสนใจไปดูปั๊บ ดูเสร็จแล้วก็อันนี้เรื่องของเขาเขาก็ทำไปตามเรื่องของเขาคราวนี้เราก็กลับคืนมานะกลับคืนมาหาจิตตัวเอง กลับคืนมาดูจิตเราก็จะรู้ว่าจิตของเราเนี่ยมันหลงไหมยินดียินร้ายกับเขาไหม โอ้ก็แค่เรามาเที่ยวเฉยๆเป็นอาคันตุกะมาดูเขา สิ่งแวดล้อมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของมันนี่นะ จิตเราก็เป็นอิสระต่อไปใหม่ไม่เข้าไปเกาะเข้าไปเกี่ยวเข้าไปยึด ทีนี้มันพอเรากลับคืนมาอยู่กับตัวเองแล้วมันนึกขึ้นมาใหม่เอ๊ะเมื่อกี้เขาทำอะไรกันนะ เราก็ต้องรู้ว่านี่มันแค่เป็นความคิดของเราละ กำลังจะไปเอาเรื่องข้างนอกเข้ามา ฝังอยู่ในจิตแล้วเราก็รีบรู้ทัน พอรู้ทันจิตของเรามันก็จะรู้ตัวว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราจะไปเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาลุมเล้าอยู่ในจิตใจไม่ได้เสียเวลามันก็มาตั้งหลักใหม่อีก ก็มาตั้งหลักก็มาอยู่กับตัวเองตามลำพังเป็นจิตตั้งมั่นขึ้นมา อยู่กับตัวเอง ทีนี้มันตั้งมั่นเนี่ยกำลังมันเหมือนกับเราถอยออกมาแล้วเรายืนดูมันก็เหมือนมองดูได้รอบๆทีนี้ไม่ไปคุก ไม่ไปจมอยู่กับอารมณ์เก่าๆ พอเราถอยออกมาแล้วเราถอยมาเป็นอิสระแล้ว เป็นจิตตั้งมั่นเป็นจิตที่ไม่หลงยินดียินร้ายกับอะไรแล้วเป็นจิตที่มี เป็นกลางๆเนี่ยมัชฌิมาปฏิปทา ปฏิบัติเพื่อให้จิตเราเป็นกลางๆพร้อมที่จะพัฒนาจิตชนิดที่ไม่มีความยินดียินร้ายไม่มีความทุกข์เข้าครอบงำ จิตของเรามันก็มีกำลังละ แต่ทีนี้พออยู่ไปนานๆเอาอีกแล้วกำลังอ่อนลงไปอีกแล้ว ก็ต้องทำให้จิตใจเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นมาใหม่ ก็เอาไปดูร่างกายบ้างเอาไปดูเวทนาบ้างไปให้มันจดจ่ออยู่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งสร้างกำลังของสมาธิขึ้นมา กำลังสติกำลังสมาธิเกิดขึ้น จิตก็เริ่มมีกำลังขึ้นมาใหม่ ก็เริ่มมองดูใหม่อีก มันก็เห็นอีกอ่ะ อันนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ข้างนอกหมดเลย จิตเราก็มองเหมือนมองดูคนผ่านไปผ่านมารถผ่านไปผ่านมาจักรยานผ่านไปผ่านมามอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมา มีอะไรเกิดขึ้นรู้มีเสียงนกร้องก็รู้ใจเราก็ยังเป็นปกติอยู่นี่เรียกว่าจิตตั้งมั่นมันเป็นปกติแต่เป็นปกติที่รู้อารมณ์ได้ รู้อารมณ์แต่ว่าจิตของเรามันไม่ไหลไปกับอารมณ์อ่ะจิตของเราเหมือนกับมันเป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งหลาย พอมันเป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งหลายมันก็มาอยู่กับจิตอ่ะมันก็มาเห็นตัวเองนะที่นี่ ไอ้จิตของเราเนี่ยอยู่เฉยๆมันก็อยู่เฉยๆไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวมันก็ นึกอารมณ์ขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็ปรุงแต่งอารมณ์อีกแล้วเนี่ยเพราะมันธรรมชาติจิตมันรู้อารมณ์แล้วก็น้อมไปสู่อารมณ์ด้วย แล้วก็นึกคิดปรุงแต่งอารมณ์ด้วยเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของจิต เรารู้อย่างนี้เราก็ไม่กังวลเราไม่หวั่นไหวเราไม่โกรธไม่ขุ่นไม่เคือง มองเหมือนมองเห็นเป็นเข้าใจแล้วมันเป็นธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้แหละ เข้าใจธรรมชาติของจิตตัวเองแล้ว เราก็อยู่กับจิตได้ทีนี้ แล้วเราก็รู้ด้วยว่าถ้าหากว่าอยู่ไปนานๆถ้าจิตของเราเนี่ยมันอ่อนกำลังลงไป บางทีร่างกายมันก็เหนื่อยก็เพลียบ้างหรือว่าไอ้ร่างกายของเราเนี่ยเวลามันสบายมันก็เคยพักผ่อนมันก็อยากพักผ่อนอ่ะเวลาพักผ่อนมันสบายเนี่ย มันก็เรียกร้องหาเหมือนกันนะ มันก็มีผลต่อจิตใจของเราเพราะจิตใจของเรามันเคย มันรู้สึกว่าถ้าสบายเนี่ยถ้านอนลงไปแล้วจะรู้สึกสบายปล่อยวาง หน้าที่การงานปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็หลับไป ทีนี้พอมันสบายไอ้ความเคยชินเก่าๆเนี่ยมันก็มากระตุ้นจิตของเราทำให้อยากจะนอนอยากจะพักให้สบายสบายบางทีจิตมันเคยเข้าไปอยู่ในภวังค์มันก็ เข้าไปเพื่อที่จะพัก เราก็ไม่ยอมอีกอ่ะเพราะว่าเรายังไม่ถึงเวลาพัก เราก็ อาจจะบริกรรมหรือเอามาเพ่งดูกายเวทนาจิตทำได้หมดอ่ะทำให้จิตมันตื่นขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็ต้องได้แก้ไขกันอยู่อย่างนี้แหละจะให้มันคงที่ ตื่นรู้อารมณ์อยู่ตลอดมันไม่ได้หรอกเราก็จะต้องคอยสังเกตว่าเราจะบริหารจิตเรายังไงนะ จิตของเรามันจึงมั่นคงอยู่ได้มันรู้อารมณ์อยู่ได้ ถ้ามันไม่มีกำลังเนี่ยจิตของเรามันก็จะไม่ มันไม่ชัดเจนไม่รู้จะดูอะไรมัวมัว ไปดูอยู่กับอะไรก็มัวมัวไม่ชัดแจ้ง อันนี้แสดงว่าสมาธิมันอ่อนแล้วกำลังสติอ่อนแล้ว เราก็ต้องพยายามเพิ่มกำลังของสติให้ติดต่อต่อเนื่อง ต่อเนื่องสมาธิก็เริ่มเกิดขึ้นอีกเกิดขึ้นจิตก็เริ่มมีกำลังขึ้นมาใหม่ ไปเอาไปกำหนดดูอะไรมันก็เลยชัดเจนขึ้น พอดูไปแล้วพอยิ่งมันมีกำลังขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองขึ้นมา จิตก็ต้องถอยกลับเข้ามาอยู่กับจิต เป็นจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางรู้อารมณ์รู้อารมณ์แล้วก็ อารมณ์ทั้งหลายก็ไม่ครอบงำจิตอ่ะจิตก็ไม่ไปยินดียินร้ายกับอะไร พอจิตไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับอะไร มันก็เป็นอิสระได้ ก็เป็นอิสระอีกไม่นานล่ะเดี๋ยวอะไรเกิดขึ้นอีก แต่ตัวจิตมันเป็นธรรมชาติรู้อารมณ์มันก็ไปรู้อารมณ์อีกอ่ะ ตรงนี้เราก็ต้องรู้ให้ทันสิความเคลื่อนไหวภายในจิตของเรามันเกิดอะไรขึ้น เราก็รู้ แต่บางทีมันก็ไปนึกเอาเรื่องเก่ามาเนี่ยสัญญามันมีอ่ะ นึกเราก็รู้ซะว่ามันเป็นสัญญา คิดปรุงแต่งขึ้นมาก็รู้ว่าเป็นสังขารเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของจิต สังขารปรุงแต่งไปบางทีมันแวบไปถึงเรื่องราวที่มันเคยเจ็บปวดมันก็แป๊บเข้ามาในจิตใจของเราเราก็ต้องรู้อันนี้ก็เป็นแค่เวทนาทางจิต มันไม่มีตัวตนจริงหรอกเกิดชั่วคราวเดี๋ยวก็ดับเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันดับไป ก็ทำสบายๆอย่างนี้แหละพอดียังไงก็ทำไปพอดียังไงก็ทำไป แต่ระวังอย่างหนึ่งก็คือว่า นิวรณ์นิวรณ์โอ้ตัวนี้สำคัญเลยนะนิวรณ์เนี่ย มันจะคอยมาอยู่เรื่อย อันนี้ไม่พ้นแหละเรามีกายมีจิตอ่ะ เวลาไม่ปฏิบัติก็ไม่มีนะนิวรณ์อ่ะทำไมอ่ะ ถ้าเราไม่ปฏิบัตินะกินข้าวอิ่มใหม่ๆอย่างเงี้ยพอมันง่วงเราก็ ตรงไปหาหมอนไปหาเสื่อ นอนสบายเนี่ย มันก็ไม่เป็นนิวรณ์ที่พอมันนอนหลับไปอ่ะ เหมือนกับเรายอมมันแล้วหลับแล้วแต่เวลาปฏิบัตินี่เราไม่ยอม ร่างกายมันง่วงมันซึมก็มาปรับที่ร่างกาย ออกกำลังกายบ้าง แก้จิตด้วยถ้าจิตมันเข้าไปซึมไปกับความซึมแล้วก็ทำให้จิตมันตื่นตัวขึ้นมา เนี่ยหาทางที่จะทำให้จิตมันตื่น กายเลือดลมวิ่งสะดวก มันก็ตื่นขึ้นทางร่างกายจิตก็ต้องให้มันตื่นด้วยก็ต้องมาทำจิตให้ตื่นตัวเช่นฟังธรรมบ้าง ปลุกจิตใจของตัวเองให้มีกำลังขึ้นมา นี่แหละเราเป็นการปฏิบัติธรรม ต้องมีการได้แก้ไขตัวเองด้วยแก้ไขเพื่อให้มีสติแต่จริงๆแล้วก็คือว่า ทำจิตของเราให้ตั้งมั่นตั้งมั่นแล้วก็รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ไม่ต้องไป ปรุงแต่งไม่ต้องไปแทรกแซงแล้วที่นี่อะไรเกิดขึ้นเห็น ความจริงตามธรรมชาติของมัน เราก็เลยเป็นเหมือนดูอยู่เฉยรู้อยู่เฉย ถ้าจิตมีกำลังมันก็เป็นอิสระด้วยนะ มันก็เห็นผู้ดูด้วยผู้ดูด้วย สิ่งถูกดูก็มีด้วยเมื่อเราฉายไฟฉายอ่ะ ฉายไฟฉายกลางคืนมาเราฉายออกไปดูต้นเสาปั๊บ เราก็ บางทีเราลืมดูไฟฉายเราไปดูแต่ต้นเสา เหมือนกับความรู้ในจิตของเราเนี่ย บางทีเราไปดูแต่เรื่องข้างนอกเราลืมดูจิตเรา เป้าหมายจริงๆเราต้องการให้ดูจิตให้เห็นจิต ให้รู้จิต ให้จิตไม่หลงยินดียินร้ายแต่เวลาเราปฏิบัติไปก็เลยเหมือนกับฉายไฟฉายไปดูสัตว์หรือดูต้นเสาดูข้างนอก เราก็สนใจแต่เรื่องข้างนอก สนใจแต่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ลืมกลับมาดูจิต ตัวจิตน่ะมันมัวแต่ไปเพ่งดู อันนั้นเพ่งดูอันนี้ มันลืมดูตัวเอง มีส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เลยนะ คราวนี้เราก็หัดย้อนกลับมาดูจิตเรา เวลามันมีเวทนาเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ขณะที่ดูเวทนาเราก็ ลองดูจิตเราบ้างว่าจิตเราตอนนี้อยู่ยังไงอ่ะ ที่พระเจ้าบอกว่าไม่ให้หลงยินดียินร้ายอ่ะ มีไหมยินดียินร้าย ถ้ามันง่วงซึมเอา เราก็ต้องเหมือนกับว่าเอ๊ะ ความง่วงความซึมเนี่ย มันมีอาการหน้าตาเป็นยังไง แทนที่จะไป จมลงไปกับมันนะเรารีบยกจิตเราขึ้นมาปลุกใจของเราให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็มาดูว่าเอ๊ะ ตัวง่วงหน้าตามันเป็นยังไงแล้วตัวจิตมันเป็นยังไง ตัวที่ไปรู้ความง่วงอ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นอันเดียวกันไหม ตัวหนึ่งง่วงตัวหนึ่งซึม ไอ้ตัวหนึ่งมันรู้อารมณ์นี่นะ เราก็พยายามที่จะมาทำให้ตัวรู้อันนี้มันมีกำลังขึ้นนั่นแหละคือจิตของเรา เราต้องรู้วิธีกระตุ้นจิตของเราให้ตื่นตัว ส่วนใหญ่เราเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นมัน ถลำเข้าไปเลยนะจมเข้าไปเลยนะง่วงก็ไปจมอยู่ความง่วงงอกงแงกแงกเนี่ย มันก็เลยไม่ตื่นสิถ้าหากว่าเอามันซึมอย่างเงี้ย เอา ซึมหน้าตาเป็นยังไงนี่เราถามตัวยังไงซึมหน้าตามันเป็นยังไงอยู่ตรงไหน ถ้ามันถอยออกมาไม่ได้ก็ต้องพยายามกระตุ้น ให้จิตของเรามันถอยออกมา ถ้ามันถอยออกมาได้แล้วมันก็จะมองเห็น เนี่ยตาจิตอะ ดวงตาในจิตของเราเนี่ยนี่เราเรียกว่าญาณมันก็เห็นตัวง่วงเนี่ยโอ้ มันเหมือนมีอะไรบีบหนักๆบีบทำให้จิตของเรานี่ทนไม่ไหว ถลำเข้าไปถลำเข้าไปจมเข้าไป สุดท้ายก็ง่วงซึมหลับไปเลยนี่คราวนี้เราฝืนที่นี่ไม่ไป ฝืนไว้นี่แหละเรากำลังที่จะรักษาจิตตัวเอง ไม่ให้ถลำเข้าไปไม่ให้จมเข้าไป มีคนที่ปฏิบัตินี่จะต้องมีความเข้าใจตรงนี้ด้วย อารมณ์ทั้งหลายก็เหมือนกันเนี่ยเราคิดแวบขึ้นมา เรื่องในอดีตเราเคยไปเกี่ยวข้องผูกพันนั่นแหละถ้าเราไปวนเวียนคิดอยู่เนี่ยแสดงว่าเราไปจมอยู่กับเรื่องนั้นแล้ว จิตของเราถลำเข้าไปแล้วเราไม่รู้ตัว ถอนจิตออกมาไม่ได้มันก็เลยวนเวียนอยู่กับเรื่องเก่าๆซ้ำไปซ้ำมา เสร็จแล้วเราก็หลงโทษข้างนอกไป จริงๆจิตของเราถลำเข้าไป เราต้องไม่ให้จิตเราถลำเข้าไป ให้เราถอยออกมาเป็นผู้ดู เอาต่อไปนี้ให้เราเป็นผู้ดู ลองดูซิพระเจ้าสอนให้ดูกายดูเวทนา ดูจิต และก็ดูธรรม นี่เป็นวิธีทำให้จิตตื่น เราก็เอาจิตมาดูก่อน แต่ถ้าหากว่าจิตมันมีกำลังแล้วมันจะ อยู่กับตัวเองพร้อมกับรู้รอบเลยนะ อันนี้เรียกว่าจิตตั้งมั่น เอาต่อไปให้ ตั้งใจดูตัวเองนะ เริ่มต้นก็พอดียังไงก็ทำสบายๆนะไม่ต้องเคร่งเครียดไม่ต้องอยากสงบไม่ต้องกลัวมันไม่สงบ แต่มันถ้าว่ามันมีอะไรทำให้ขาดสติเช่นมีถีนมิทธนิวรณ์เราต้องแก้ไขเพื่อให้เรามีสติ แยกให้ออกนะว่า มีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายบ้าง จิตเนี่ยเป็นผู้ดู อย่าคิดว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับกายเป็นเรานะ มันจะละเอียดขนาดไหนมันจะตึงๆมึนๆซึมๆเนี่ยเป็นอาการของร่างกายหมด เครียดเครียดอาการร่างกายหมดแน่นแน่นเวทนาทางกายหมด เราต้องถอยมาอยู่กับจิตเรา ทำจิตเราให้มีกำลังเป็นตัวของตัวเองเราต้องเป็นผู้ดู จิตต้องไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ยินดีไม่ยินร้าย เราต้องเป็นผู้ดูเฉยๆดูเฉยๆรู้เฉยๆ เหมือนเราอยู่บนบ้านมองลงไปข้างล่าง เห็นคนผ่านไปผ่านมาจิตเราก็ยังเฉยอยู่ไม่ได้ตามเขาไป พยายามให้ตื่นนะให้ตื่นนะให้รู้ตัวนะ อย่าให้จมเข้าไปกับความง่วงความซึมนะ ถอนจิตเรามา ทำยังไงก็ได้ให้จิตเรามันตื่นขึ้น บุญก็อยู่ตรงนี้เลยพระเจ้าบอก ธรรมะก็อยู่ตรงนี้ ก็คือสติรักษาจิตเราได้ ไม่ให้จิตเราไปจมกับอะไร เตรียมตัวนะ เตรียมตัวขอให้การปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ เป็นเครื่องสักการะบูชาแด่พระพุทธเจ้าแด่พระธรรมแด่พระสงฆ์ ทำจิตของเราให้เข้ามาอยู่กับตัวเรา ทำจิตของเราให้เบิกบาน ยิ้ม น้อยๆในดวงใจ แล้วก็อบรมจิตของเรา ต้องเป็นจิตที่ชำระอกุศลออกไป แค่เรายิ้ม จิตของเราก็สบายขึ้นมาแล้ว อันอื่นก็ดับไปอารมณ์อื่นก็ดับไป มันดับไปชั่วคราว เดี๋ยวเรื่องอื่นๆก็ลุมเข้ามาใหม่ ลุมเข้ามาต้องรู้วิธีรับมือ ต้องเจริญสติให้มากๆควบคุมจิตให้อยู่ อยู่แล้วก็พยายามให้จิตมันรู้อารมณ์ ให้จิตเป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้ายอะไรเกิดขึ้นรู้โดยที่จิตเราไม่ถลำเข้าไป ไม่ไปจมเข้าไปอยู่ในอารมณ์เหล่านั้นอารมณ์ทั้งหลายเรื่องราวทั้งหลายก็ไม่สามารถครอบคุมจิตเราได้